สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนวิชาอาชีพในท้องถิ่นกันค่ะ โดยครู janya kongneam ค่ะ อาชีพในท้องถิ่นที่นักเรียนควรรู้จักมีมากมายหลายอาชีพ อาชีพแรกคืออาชีพเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนไทยมาเป็นเวลาช้านาน อาชีพเกษตรกรรมที่ควรรู้จักมีหลายอาชีพดังนี้ 1. อาชีพทำนา อาชีพทำนาเป็นอาชีพส่วนใหญ่ของคนไทยตั้งแต่อดีต เพราะคนไทยกินข้าวเป็นอาหารหลัก ผู้ที่ประกอบอาชีพทำนาเรียกว่าชาวนา อาชีพชาวนาจึงเป็นอาชีพสำคัญ เพราะเป็นอาชีพที่ผลิตข้าวเลี้ยงคนในประเทศ ชาวนาจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติ อันดับ2คืออาชีพทำสวน อาชีพทำสวนเป็นอาชีพที่ปลูกผักหรือผลไม้ ผู้ที่ประกอบอาชีพทำสวนเรียกว่าชาวสวน คือการปลูกผักผลไม้ หรือดอกไม้ต่างๆ การทำสวนในแต่ละภาค เป็นภาพตามสภาพภูมิอากาศ ภาคเหนือนิยมปลูกผัก และผลไม้เมืองหนาว ภาคใต้ทำสวนยางพารา มะพร้าว ภาคตะวันออกทำสวนผลไม้ เช่น เงาะ ทุเรียน เป็นต้น อาชีพทำไร่ อาชีพทำไร่เป็นอาชีพที่ปลูกพืชไร่ เช่น อ้อย ข้าวโพด สับปะรด ผู้ประกอบอาชีพทำไร่เรียกชาวไร่ค่ะ ต่อไปอาชีพเกษตรกรรม เป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทยมาเป็นเวลานาน อาชีพเกษตรกรรมที่ควรรู้จักมีหลายอาชีพดังนี้ ต่อไปอาชีพการเลี้ยงสัตว์ อาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพสำคัญของคนไทย ควบคู่กับการเพาะปลูกและการประมง เดิมการเลี้ยงสัตว์ส่วนใหญ่มักเลี้ยงเป็นอาหารหรือไว้ใช้งาน แต่ปัจจุบันเรายังต้องเลี้ยงเป็นการค้าอีกด้วย สัตว์ที่เลี้ยงไว้ใช้งานได้แก่ ช้าง ม้า วัว ควาย ส่วนสัตว์ที่เลี้ยงเพื่อเป็นอาหารได้แก่ หมู วัว เป็ด ไก่ ปลา และอื่นๆค่ะ ต่อไปอาชีพประมง อาชีพประมงเป็นอาชีพที่จับสัตว์น้ำหรือเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ผู้ที่ประกอบอาชีพประมงเรียกว่าชาวประมง การประมงของประเทศไทยมีมากทางแถบภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงใต้ของไทย บริเวณเลียบชายฝั่ง ที่สัตว์น้ำที่ทำเป็นอาหาร ประมงได้แก่ ปู ปลา กุ้ง หอย ซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารภายในประเทศแล้ว เรายังส่งเป็นสินค้าออก ต่อไปอาชีพของประชากรไทยส่วนใหญ่ยังคงเน้นที่อาชีพเกษตรกรรม อันเป็นอาชีพดั้งเดิมของชนชาวไทย รองลงมาคืออาชีพด้านอุตสาหกรรม และพาณิชยกรรม นอกจากนี้ก็ประกอบอาชีพอื่นๆ ได้แก่ อาชีพอุตสาหกรรมบริการ รับราชการ รัฐวิสาหกิจ การเมือง แพทย์ ทนายความ และอีกหลายสาขาอาชีพ ตลอดจนผู้ใช้ฝีมือแรงงาน ทำนา มีฝนตก ต้องปลูกบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทำสวน บริเวณที่อุดมสมบูรณ์ ทำไร่ บริเวณที่อุดมสมบูรณ์ เลี้ยงสัตว์ ภูมิอากาศแห้งแล้ง เป็นทุ่งหญ้า ต่อไปอาชีพค้าขายค่ะ เป็นอาชีพที่สุจริตอย่างหนึ่ง เนื่องจากคนไทยเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี พูดจาไพเราะ จึงทำอาชีพค้าขาย เป็นอีกอาชีพหนึ่ง ที่ประชาชนให้ความสนใจ ทั้งนี้การค้าขายจะต้องมีแต่ละระดับตั้งแต่ระดับรากหญ้าจนถึงระดับสากล คนที่มีความชำนาญในการค้า จะสามารถพาธุรกิจของคนตนเองให้ประสบผลสำเร็จได้ นอกจากอาชีพนี้จะแพร่หลายในชุมชนแล้ว อาชีพนี้ยังเป็นอาชีพที่นิยมของประชาชนไปในประเทศอีกด้วย เราเรียกผู้ประกอบอาชีพค้าขายว่าพ่อค้าหรือแม่ค้า ซึ่งเป็นผู้ที่นำผลิตผลต่างๆมาจำหน่าย แก่คนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนได้รับความสะดวกสบาย ไม่ต้องไปหาซื้อผลผลิตเหล่านั้นจากผู้ผลิตนะคะ ต่อไปอาชีพอีกอย่างคืออาชีพหัตถกรรม เป็นอาชีพที่เอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่น มาประดิษฐ์ด้วยมือ ซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นที่ยอดนิยมณปัจจุบัน ต่อไปเป็นอาชีพยอดนิยมของคนไทยโดยทั่วไปนะคะ คืออาชีพรับราชการ อาชีพรับราชการเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เป็นที่นับหน้าถือตา อาชีพราชการเป็นอาชีพที่คอยพัฒนาชาติ บ้านเมือง และพัฒนาคน เช่น อาชีพครู ที่สอนเด็กนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อจะนำมาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองต่อไป อาชีพตำรวจ ก็ป้องกันอันตรายให้แก่ประชาชน และคอยสอดส่อง ผู้ที่กระทำผิดจากการยกตัวอย่างทำให้เห็นว่าอาชีพรับราชการเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละอดทน และความรักในอาชีพนั้นๆนั้นจริงๆ ถึงจะประกอบอาชีพนั้นได้นะคะ ต่อไปอาชีพรับจ้าง เป็นอาชีพที่ไม่ต้องมีการลงทุนมาก เพียงแต่ต้องทำงานให้ผู้อื่น แต่ก็เป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพหนึ่ง เป็นอาชีพที่ต้องมีความขยัน ความอดทน และความสามารถ จึงสามารถประกอบอาชีพนี้ได้ดี แต่ค่อนข้างที่เป็นอาชีพที่มีความอิสระ ไม่ต้องเครียด อาชีพนี้จึงเหมาะกับประชาชนที่ค่อนข้าง ไม่ต้องอาศัยความรู้มากนักนะคะ ค่ะต่อไป 10 อาชีพเสริม ด้านบริการทำตอนมีเวลาว่าง สร้างรายได้เสริมง่ายๆ อาชีพบริการเป็นอีกประเภทธุรกิจหนึ่งที่สนใจ และสามารถสร้างรายได้ในช่วงเวลาว่างได้เป็นอย่างดี ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้ว จะเป็นการให้บริการเฉพาะทาง ที่จะช่วยตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ วันนี้จึงขอนำเสนอ 10 อาชีพ บริการสร้างรายได้ทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ 10 อาชีพเสริมนะคะ 1. ช่างกุญแจ 24 ชั่วโมง เชื่อว่าทุกคนต้องพกกุญแจติดกระเป๋า ติดตัวอย่างแน่นอน ไม่กุญแจรถก็กุญแจบ้าน และทุกคนก็ไม่อยากให้กุญแจของตัวเองหายหรือพัง เพราะต้องเสียเวลาทำกุญแจใหม่ มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีก ตรงนี้จึงเป็นโอกาสให้ธุรกิจรับทำกุญแจ ทุกตรอกซอกซอย มีทั้งโต๊ะกันหมด ใครมีความชำนาญสามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ให้บริการ 24 ชั่วโมงได้ยิ่งดี ต่อไปอาชีพบริการซักอบรีดและรับส่ง เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง สร้างรายได้ให้กับเจ้าของธุรกิจได้ดี คนทำงาน นักศึกษาไม่ค่อยมีเวลา จึงต้องการความสะดวกสบาย มักใช้บริการร้านซักอบรีด ร้านไหนให้บริการแบบไปรับแบบส่งถึงที่ ยิ่งทำให้ลูกค้าติดใจได้ ต่อไปอาชีพบริการดูแลสัตว์เลี้ยง เป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศ เนื่องจากเจ้าของสัตว์เลี้ยง มีธุระออกไปข้างนอกบ้าน จึงจำเป็นต้องให้คนดูแลสัตว์เลี้ยง แต่คนที่ทำงานด้านนี้ต้องมีใจรักสัตว์สักหน่อยนะคะทำเป็นเหมือนเจ้าของสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ต่อไปอันดับที่ 4 บริการล้างรถ Delivery ธุรกิจนี้เริ่มเกิดขึ้นในประเทศหรือในเมืองไทยมาแล้ว ถือว่าเป็นธุรกิจที่แปลกใหม่ ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการความสะดวกสบาย ไม่ต้องขับรถออกไปล้างรถนอกบ้าน สิ้นเปลืองน้ำมัน จึงโทรเรียกใช้บริการล้างรถ Delivery มาล้างในบ้านหรือตามถนน ผู้ให้บริการต้องมีใจรัก อดทน ซื่อสัตย์และตรงต่อเวลานะคะ ต่อไปบริการขนของและเคลื่อนย้าย เป็นธุรกิจที่ได้รับความนิยมในต่างประเทศ ซึ่งประเทศไทยตอนนี้ก็เป็นที่นิยมอย่างมาก เวลาที่ครอบครัวจะย้ายบ้าน จะใช้บริการบริษัทหรือกลุ่มคน ให้มาช่วยเก็บของและเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่ใหม่ทำให้บริการนี้ต้องมีรถในการเคลื่อนย้ายด้วยนะคะ ต่อไปอาชีพอันดับที่ 6 คือบริการรับขนส่งสินค้าหรือส่งอาหาร ผู้ให้บริการด้านนี้ต้องมีรถในการขนส่งสินค้าและส่งอาหาร ไม่ว่าจะขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เริ่มอาจจะให้บริการตามหมู่บ้านชุมชน ที่ใกล้เคียงกันได้ โดยสามารถทำงานร่วมกับงานประจำได้ ใช้วันหยุด หรือเลิกงานมาให้บริการลูกค้าได้ ต่อไปอันดับที่ 7 บริการซ่อมบำรุงบ้าน ผู้ที่เป็นช่าง หรือผู้มีความรู้เรื่องการสร้างบ้าน สามารถใช้ทักษะของตนเอง หารายได้จากการซ่อมบำรุงบ้าน ให้กับเพื่อนบ้านหรือในหมู่บ้านเดียวกันได้ โดยเฉพาะบ้านที่มีเฉพาะผู้หญิง ซ่อมบ้านไม่เป็น คนเหล่านี้เป็นลูกค้าของคุณได้นะคะ ต่อไปอันดับที่ 8 บริการจัดสวนดูแลสวน หมู่บ้านจัดสรรส่วนใหญ่รวมถึงสวนสาธารณะ มักเรียกใช้บริการกับบริษัทจัดสวน ดูแลสวนหากคุณมีความรู้เรื่องการจัดสวนหรือดูแลสวนทำเป็นอาชีพเสริมช่วงวันหยุด อาจเริ่มต้นในหมู่บ้านหรือบ้านใกล้เคียงกันได้ ต่อไปอันดับ 9 บริการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ธุรกิจร้านอินเทอร์เน็ตเติบโตอย่างต่อเนื่อง ในต่างประเทศ แม้แต่ในเมืองไทยเอง ถือว่า จะมาเข้ามามีบทบาทต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มากขึ้น แต่ร้านอินเทอร์เน็ตยังเป็นทางหนึ่งของทางเลือกในการค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะค่ะสุดท้าย บริการแม่บ้าน แม่บ้านทำความสะอาด ดูแลบ้าน เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มีความต้องการสูง ปัจจุบันผู้คนให้ความสนใจ ใช้บริการเป็นจำนวนมาก ด้วยราคาเริ่มต้นที่300 บาทต่อชั่วโมงนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณมากค่ะ